สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ผู้มีวิสัยทัศน์และคิดสร้างสรรค์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับโดยเราจะคุยกันถึงโครงสร้างของดาวที่ตอนนี้กำลังตรีโกณอยู่ในราศีธาตุลมทั้ง3ดวงนะครับนั่นก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งดาวอังคารโคจรอยู่ในราศีตุลนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับดาวอังคารเลข3นะครับดาวพฤหัสบดีเลข5นะครับพฤหัสเนี่ยอยู่ในราศีมิถุนนะครับแล้วก็พระราหูเลข8ครับซึ่งกุมลัคนาของคุณอยู่ในราศีกุมภ์ครับ ซึ่งผมต้องขอบอกด้วยความยินดีนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์ว่าตอนนี้คุณเป็นดวงชะตาที่เรียกว่าได้รับพรจากดวงดาวอย่างเต็มที่อย่างเต็มเปี่ยมเลยในช่วงเวลานี้นะครับด้วยโครงสร้างดาวตรีโกณธาตุลมเนี่ยเรียกว่าเชื่อมโยงภพเรือนที่ดีมากๆของคุณนะครับก็คือภพตนุนะครับภพที่1หมายถึงภพตัวตนนะครับภพตนุลักษณ์ของคุณนี่แหละนะครับ ภพปุตตะนะครับก็คือภพที่5โดยเฉพาะ พฤหัสที่อยู่ในภพที่5เนี่ยเรียกว่าอยู่ในภพที่ดีงามมากๆนะครับแล้วก็ภพที่9นะครับภพสุภะนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมที่ เป็นมุมตรีโกณราศีธาตุลมที่ส่งผลกระทบที่ดีที่สุดให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับมันจะเป็นการเชื่อมโยงเรื่องของตัวตนเรื่องของการลงทุนสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แล้วก็มีคุณค่าเลยนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะพยากรณ์นะครับผมขอให้ข้อมูลเพื่อความมั่นใจครับว่าช่องโหรชัดๆของเราใช้การพยากรณ์ตามการคำนวณโหราศาสตร์ไทยนิรายนะนะครับ ตัดอายนังสะแบบลาฮิรีซึ่งให้ตำแหน่งที่ถูกต้องตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าเลยครับแล้วก็ตรงกับข้อมูลขององค์การนาซาซึ่งคุณสามารถจะมั่นใจได้ถึงความแม่นยำในการคำนวณตำแหน่งดวงดาวแล้วก็รวมถึงวันที่ที่ดาวจะย้ายราศีนะครับว่าเราใช้วันที่ที่ดาวย้ายราศีที่ถูกต้องครับ โดยดาวอังคารเนี่ยเขาย้ายเข้ามาเป็นประนะครับเป็นปรเกษตรนะครับในราศีตุลตั้งแต่วันที่13กันยายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่27ตุลาคม 2568 ส่วนดาวพฤหัสบดีกับพระราหูเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่พฤษภาคมแล้วนะครับพฤหัสเนี่ยอยู่ในราศีมิถุนตั้งแต่15พฤษภาคมแล้วก็จะย้ายออกไปในวันที่18ตุลาคมที่จะถึงนะครับ ส่วนราหูครับอยู่ในราศีกุมทับลัคนาของคุณมาตั้งแต่18พฤษภาคมแล้วนะครับแล้วก็จะอยู่ยาวๆไปครับไปจนถึง6ธันวาคมปีหน้าเลยครับ2569ดังนั้นช่วงเวลาที่เรากำลังจะพูดถึงว่าในมุมของดาวตรีโกณตรงนี้ครับการพยากรณ์ตรงนี้เนี่ยเราจะพยากรณ์ในช่วงก่อนที่พฤหัสจะย้ายราศีนะครับก็คือตั้งแต่วันที่อังคารย้ายมา13กันยายน 2568 ไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2568 ที่พฤหัสจะย้ายราศีนะครับ เรามาเริ่มต้นที่จุดที่แบบทรงพลังในดวงของคุณกันก่อนนะครับ จุดแรกครับก็คือรากฐานแห่งความสำเร็จนะครับ ตัวตนอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวลัคนาราศีกุมก็คือพระราหูครับ ราหู 8 อยู่ในภพตนุนะครับ ถือเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณเลยนะครับ เพราะว่าราหูมาทับลัคนาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ราหูเองเขาเป็นดาวตนุลักษณ์หรือดาวประจำตัวของคุณนะครับ โคจรมาสถิตอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นบ้านของตัวเองสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ทับลัคนาเป็นเกษตรตรงนี้นะครับ ได้มาตรฐานที่เรียกว่าเกษตร เกษตรก็คือความแข็งแกร่งความมั่นคงนะครับ เปรียบเสมือนเจ้าของบ้านนะครับ เปรียบเสมือนพระราชาที่กลับมาทวงบัลลังก์ของตนเองนะครับ เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยราหูมีอำนาจมีพลังเต็มที่นะครับ แถมอยู่ในราศีธาตุลมนะครับ ราศีของราหูเองนะครับ ธาตุราหูกับอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวธาตุลม และมาอยู่ในราศีธาตุลม ดังนั้นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยว่าตัวตนของคุณคือเรียกว่ามีพลังที่มั่นคงและก็ล้ำค่ามากๆนะครับ โดยปกติแล้วลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงอยู่แล้วนะครับ มีความคิดไม่เหมือนใคร เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงเวลานี้ถือว่าคุณจะได้รับการส่งเสริมจากพระราหูนะครับ ที่กลับมา ทับลัคนาของคุณนะ คุณจะแบบมีความคิดที่แปลกแหวกแนวนะครับ แล้วก็มีความรักอิสระไม่ชอบเดินตามทางที่ใครเขาขีดไว้นะครับ ซึ่งเรียกว่าราหูในตำแหน่งนี้เนี่ยจะมอบเสน่ห์ที่น่าค้นหาความคิดที่ล้ำสมัยนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาถึงตัวคุณได้อย่างสุดยอดเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณจะเริ่มต้นแล้วก็ขับเคลื่อนจากตัวตนของคุณ แล้วก็ความคิดของคุณที่โดดเด่นนี่แหละครับ เราไปดูจุดที่2นะครับ เรื่องของดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเรื่องของดาวแห่งเงินก้อนใหญ่นะครับ เรื่องของสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเป็น ดาวที่โคจรไปอยู่ในราศีมิถุนนะครับ ซึ่งเป็นภพปุตตะของคุณนะฮะ อ่านดาวเจ้าเรือนกันก่อนนะครับ ดาวเจ้าเรือนพฤหัสบดีเนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีมีนนะครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ หมายถึงการเงินรายได้สิ่งที่ได้มาของคุณนะครับ รวมถึงเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือโชคลาภรายได้เสริมนะครับ ความสำเร็จของคุณนะ ทั้งรายได้หลักรายได้เสริมนะครับพฤหัสบดีเนี่ยสำคัญมากๆต่อเรื่องเงินของคุณนะฮะ พอเข้าไปอยู่ในภพปุตตะนะครับ ปุตตะก็คือเรือนแห่งเรียกว่า สิ่งใหม่ๆ การลงทุนนะครับ เรื่องของสติปัญญาที่เรียกว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์หรือการริเริ่มโครงการใหม่ๆนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย ถือว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในปุตตะเนี่ยทำให้เกิดพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของสติปัญญาการลงทุนเป็นดวงที่เรียกว่าส่งเสริมความร่ำรวยเด่นชัดมากที่สุดเลยในช่วงเวลานี้นะครับ มันหมายความว่าเงินทองแล้วก็โชคลาภจะเกิดขึ้นมาจากสติปัญญาแล้วก็ความคิดไอเดียต่างๆของคุณโดยตรงนะครับเรียกว่าความคิดของคุณแล้วก็การลงทุนของคุณเนี่ยจะสามารถจะสร้างรายได้นะครับคุณจะเริ่มงานใหม่ๆที่จะ ได้ผลตอบแทนที่ดีมากนะครับแล้วก็เรียกว่าโครงการที่คุณริเริ่มนะครับมาตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเรียกว่าจะนำเงินผลิตเงินมาให้คุณเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเวลาที่ดาวอังคารเขามาตรีโกณในราศีธาตุลมเนี่ยจะส่งพลังงานที่ดีต่อกันได้นะครับอย่างไรก็ตามครับดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งนี้เนี่ยมีสถานะที่เรียกว่าเป็นประนะครับความเป็นประเนี่ยเรียกว่าอาจจะมาเป็นช่วงๆอาจจะมาแบบไม่ได้ต่อเนื่องมั่นคงนะครับหรือว่ามีความแบบขาดขาดหายหายไปบ้างนะคุณอาจจะมีไอเดียต่างๆผุดขึ้นมามากมายเลือกไม่ถูกมีอะไรหลายๆอย่างอยากจะทำนะทำแล้วก็แบบทำอันโน้นทีทำอันนี้ทีอะไรแบบนี้นะครับแต่พฤหัสตรงนี้เนี่ยเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราชนะครับอุจจาวิราชเนี่ยแปลว่าตำแหน่งของดาวที่มีพลังงานสูงมากแล้วก็มีฝีมือที่ดีในเรื่องนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นความฉลาดหลักแหลมที่ยอดเยี่ยมในระดับที่เรียกว่า อัจฉริยะมากๆนะครับคุณจะมีไอเดียที่แบบสร้างโอกาสทองให้คุณได้นะครับคุณต้องเลือกให้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็จะนำโอกาสนั้นมาให้คุณได้นะครับ เรามาดูจุดที่3ครับก็คือดาวอังคารครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะครับเมื่อคุณมีตัวตนที่แข็งแกร่งมีสมองที่มีไอเดียสร้างสรรค์แล้วนะครับ ดาวอังคารตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นบททดสอบของคุณพอสมควรนะครับ ดาวอังคารของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแปลว่าเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับการสื่อสารนะและเพื่อนฝูงนะครับและเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยก็คือการงานสถานะทางสังคมชื่อเสียงของคุณนะครับ เมื่อดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในราศีตุลตรงนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าอยู่ในภพที่ดีงามของคุณมากๆนะครับก็คือภพสุภะนะครับสุภะเป็นเรื่องของการศึกษาครับเป็นเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จนะครับเป็นเรื่องของความยั่งยืนแล้วก็การเดินทางไกลนะครับอาจจะหมายถึงเรื่องของปรัชญาและก็เป้าหมายอุดมการณ์ในชีวิตได้ด้วย พอดาวอังคารไปอยู่ในภพสุภะตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าการงานของคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนะครับแล้วก็ติดต่อประสานงานได้ดีนะแต่ปัญหามันนิดเดียวครับอยู่ที่ดาวอังคารตรงนี้เนี่ยตำแหน่งเป็นประนะครับก็คือความไม่ต่อเนื่องนะครับเป็นช่องว่างนะครับเป็นสิ่งที่แบบการความคิดกับการกระทำของคุณอาจจะไม่สอดคล้องกันนะครับคุณอาจจะลังเลหรือว่าอาจจะเรียกว่าทำหลายอย่างมากเกินไปนะหรือทำ แล้วขาดขาดหายหายจนอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะสับสนหรือเหนื่อยกับการทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในมุมดาวที่ตรีโกณกันอยู่ตรงนี้นะครับอังคารกับพฤหัสเขาเป็นคู่สมพลกัน อังคารกับราหูเนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุกัน ดังนั้นพฤหัสและราหูเนี่ยนะครับเขาจะส่งผลดีอิทธิพลที่ดีไปถึงดาวอังคารได้นะครับ คุณก็จะสามารถจะแก้ไขปัญหาแก้ไขอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับ สามารถจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถของคุณเองนะฮะ ในช่วงเวลานี้เนี่ย คุณอาจจะค้นหาเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตนะครับ ที่อาจจะมากกว่าเรื่องแค่เรื่องเงินนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะมองไปจนถึงว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาอะไรให้กับสังคม สร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกหรือให้กับผู้อื่นนะครับ เมื่อคุณพบเหตุผลนะครับ พบความหมายที่ยิ่งใหญ่ คุณค่าที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นแล้วเนี่ย มันจะปลุกความกล้าหาญของดาวอังคาร ให้ตัวคุณลุกขึ้นมาลงมือทำนะครับ คุณจะมีแรงจูงใจแล้วก็มีความเรียกว่า สามารถที่จะทำมันให้มันทะลุไปได้นะครับ ดวงชะตาของคุณกำลังบอกว่าคุณจะต้องค้นหาเป้าหมายที่คู่ควรกับสติปัญญาของคุณให้พบ แล้วก็ลงมือทำมันซะ อย่าทำหลายๆอย่างพร้อมกันครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะเมื่อดาวอังคารจะโคจรเข้ามา เป็นเกษตรนะครับ หลังจากปลายเดือนตุลาคมไปแล้วเนี่ยจะเป็นเวลาที่ดีของคุณครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับ ขอฝากคำคมจากบาโบปิกัสโซนะครับ กล่าวว่าความหมายของชีวิตคือการค้นพบของขวัญที่คุณมี ส่วนเป้าหมายของชีวิตคือการมอบของขวัญนนั้นออกไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราครับ โหรชัดๆ โหราศาสตร์7 นอกจากนี้หากต้องการสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ